เออคงบ่ได้อะปอ มื้อลอยกระทงมันตรงกับมื้อที่พ่อเฮาผ่าตัดพอดีเฮาต้องไปเบิ่งพ่อไว้ปีหน้าเนาะแค่ลอยกระทงเอง
เอาพ่อผ่าตัดติพ่อเป็นหยังจั่งซั้นเราไปเบิ่งพ่อกับเธอก็ได้
บ่ได้ เออบ่บ่เป็นหยัง เธอบ่ต้องไปดอกเฮาไปคนเดียวก็ได้ เพื่อเฮาได้เฝ้าพ่อหลายมื้อ อีกอย่างเธอนัดกับแพทย์แล้วบ่แม่นติ
ก็ได้ จั่งใดก็โทรบอกเขานำเด้อ
โอเค ตามที่เธอเห็นละปอ เธอตามเขามาติ
เสียดายเนาะกายบ่ได้มานำกัน
แม่แม่คิดฮอดผู้บ่าวติปอ
กายคิดฮอดละเนาะป้าๆไปหาซื้อกระทงไปลอยดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวปอ นั่นมันแม่นไก่บ่น่ะ มากับไผบ่รู้อะ
กายใส่บอกว่าพ่อ